พระนางดังคู่นี้เคลียร์ชัดในจอสุดหวานนอกจอไม่ถูกกันจริงไหม ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ทำงานร่วมกันอยู่บ่อยมากๆ จนแฟนคลับอดไม่ได้ที่จะให้เป็นคู่จริงในชีวิต สำหรับคู่พระนาง โป๊ป ธนวัฒน์ และเบลล่าราณี ที่ตอนนี้กำลังมีผลงานบุพเพสันนิวาสสองให้รับชมกัน ล่าสุดคู่จิ้น โป๊ป เบลล่า ควงแขนกันมาโปรโมทหนังผ่านรายการดังรายการหนึ่ง ที่มีพิธีกรหนุ่มกรรชัยเป็นผู้ดำเนินรายการ ซึ่งบางช่วงบางตอนสัมภาษณ์พิธีกรได้หยิบประเด็นข่าวลือว่าคู่พระนางคู่นี้ไม่ถูกกันจริงไหม เบลล่าตอบถ้าเราสองคนไม่ถูกกัน ไม่มีใครบนโลกใบนี้สนิทกันกว่านี้แล้ว ทำงานด้วยกันมาหลายเรื่องจนรู้เส้นกันหมดแล้ว เรารู้ว่านี่คือ partner ที่ดีในการทำงานของเรา โป๊ปเผยว่า ผมกับเบลสนิทและทำงานกันได้ดีมาก ไม่เคยเกลียดเลย ส่วนอนาคตรักกันไหม จะมีโอกาสหรือเปล่า เราไม่ได้มองมุมนั้นเลย แต่ถ้าเป็นพี่เป็นน้องกันไปเรื่อยๆ ตามธรรมชาติ ก็เข้าใจแฟนๆ ที่อินและชื่นชอบเรา ส่วนตัวไม่ได้อึดอัดอะไรเลย สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ